คุณเคยสังเกตไหมครับว่าเมื่ออายุมากขึ้น เรื่อยๆ โดยเฉพาะหลังจากอายุ เจ็ดสิบห้า ปีร่างกายของเราก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าสุขภาพไม่แข็งแรงเหมือนเดิม หรือมีอาการบางอย่างที่ทำให้เราเริ่มกังวลวันนี้ผมอยากจะมาคุยกับคุณเรื่องที่สำคัญมากๆครับ เรื่องที่หลายคนอาจจะไม่อยากคิดถึงแต่เป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องรู้เพื่อที่เราจะได้ดูแลตัวเองและคนที่เรารักได้ดีขึ้น จากข้อมูลทางการแพทย์พบว่า หลังจากอายุ เจ็ดสิบห้า ปีมีสาเหตุหลักๆ หก ประการที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตของผู้สูงอายุถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่สิ่งที่น่าดีใจก็คือเราสามารถป้องกันสาเหตุเหล่านี้ได้จริงๆ ถ้าเรารู้วิธีการที่ถูกต้อง และเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ในวิดีโอนี้ผมจะพาคุณไปทำความเข้าใจทั้ง หก สาเหตุนี้พร้อมกับวิธีการป้องกันที่ใช้ได้จริงไม่ซับซ้อนและสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน มาเริ่มกันที่สาเหตุแรกที่พบได้บ่อยที่สุดในผู้สูงอายุนั่นก็คือโรคหัวใจและหลอดเลือดหลายคนอาจจะคิดว่าโรคหัวใจเป็นเรื่องของพันธุกรรม หรือเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่ออายุมากขึ้น แต่จริงๆแล้วมีหลายสิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่อลดความเสี่ยงคุณรู้ไหมครับว่าหัวใจของเรานั้น ทำงานหนักมากตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เคยหยุดพักมันสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกาย และเมื่อเราอายุมากขึ้นหลอดเลือดของเราก็เริ่มแข็งตัวมากขึ้นมีคราบไขมันสะสมทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นไปอีก สิ่งที่คุณทำได้เพื่อดูแลหัวใจนั้นง่ายกว่าที่คิดครับ เริ่มจากการควบคุมความดันโลหิต ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติซึ่งคือไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดถ้าคุณมีเครื่องวัดความดันที่บ้านลองวัดสม่ำเสมอ ในเวลาเดิมๆทุกวันเช่นตอนเช้า หลังตื่นนอน หรือก่อนนอนแล้วจดบันทึกไว้ถ้าคุณพบว่าความดันสูงเกินปกติหลายครั้งอย่าลืมไปพบแพทย์นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากคือการลดเกลือในอาหารคุณรู้ไหมว่าคนไทย เรากินเกลือเกินความจำเป็นมาก โดยเฉพาะจากน้ำปลาน้ำจิ้มและอาหารปรุงสำเร็จลองเริ่มลดเกลือลงครึ่งหนึ่งจากที่เคยกินแล้วคุณ จะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างนอกจากนี้ผักและผลไม้สดก็มีความสำคัญมากครับ โดยเฉพาะกล้วยส้มและผักใบเขียวที่มีโพแทสเซียมช่วยควบคุมความดัน การออกกำลังกายก็เป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้แต่ไม่ต้องไปออกกำลังกายหนักหนาอะไรแค่เดินเร็วๆวันละ สามสิบ นาทีหรือถ้าเดินไม่ไหวก็ลองเคลื่อนไหวร่างกายด้วยการยืดเหยียด หรือเล่นโยคะเบาๆก็ได้ผลดีแล้วครับสิ่งสำคัญคือต้องทำให้สม่ำเสมอไม่ใช่ทำหนักแล้วหยุดยาวและอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนมักลืมนั่นคือการจัดการความเครียดความเครียดเป็นศัตรูของหัวใจเมื่อเราเครียดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วและความดันสูงขึ้นลองหาเวลาทำสิ่งที่ทำให้ผ่อนคลายเช่นนั่งสมาธิฟังเพลงหรือทำสิ่งที่คุณชอบ เมื่อเราพูดถึงการดูแลหัวใจแล้วเรามาดูสาเหตุที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นคือโรคหลอดเลือดสมองหรือที่เราเรียกกันว่าอัมพาตครับโรคนี้เกิดจากหลอดเลือดในสมองตีบหรือแตกทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ผลที่ตามมาอาจจะเป็นอัมพาตครึ่งซีกพูดไม่ชัดหรือสูญเสียความทรงจำสิ่งที่น่ากลัวคือโรคนี้มักจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าแต่ถ้าเรารู้วิธีป้องกันเราก็สามารถลดความเสี่ยงได้มาก การป้องกันโรคหลอดเลือดสมองนั้นคล้ายกับการป้องกันโรคหัวใจ ในหลาย ๆ เรื่องครับ เริ่มจากการควบคุมความดันโลหิต ให้ดีเพราะความดันสูงเป็นปัจจัยเสี่ยงอันดับหนึ่งของโรคหลอดเลือดสมองนอกจากนี้การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดก็สำคัญมาก โดยเฉพาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเพราะเบาหวานที่ควบคุมไม่ดีจะทำให้หลอดเลือดเสื่อม และแข็งตัวเร็วขึ้นคุณควรตรวจน้ำตาลเป็นประจำและถ้าเป็นเบาหวานต้องกินยาและควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัด อีกเรื่องหนึ่งที่คนมักไม่ใส่ใจคือการควบคุมคอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลที่สูงเกิน ไปจะไปสะสมที่ผนังหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดแคบลง และเลือดไปเลี้ยงสมองได้น้อยลงคุณควรตรวจคอเลสเตอรอลอย่างน้อยปีละครั้ง และถ้าสูง ต้องลดการกินอาหารที่มีไขมันสูงเช่นหมูสามชั้นหนังไก่ และอาหารทอดเปลี่ยนมากินปลาถั่ว และน้ำมันพืชแทนการเลิกสูบบุหรี่ก็สำคัญมากครับ บุหรี่ทำให้หลอดเลือดตีบ และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองได้ถึง สองถึงสี่ เท่าถ้าคุณยังสูบอยู่วันนี้คือวันที่ดีที่สุดที่จะเริ่มเลิก สัญญาณเตือนของโรคหลอดเลือดสมองที่คุณควรจำไว้มีอยู่ ห้า ข้อครับ หนึ่ง ใบหน้าเบี้ยว ไปข้างใดข้างหนึ่ง สอง แขนหรือขาข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรงหรือชาเฉพาะด้าน สาม พูดไม่ชัดหรือพูดไม่รู้เรื่อง สี่ ปวดศีรษะรุนแรงอย่างกระทันหัน และ ห้า มองเห็นภาพไม่ชัด หรือมองเห็นภาพซ้อนถ้าพบอาการเหล่านี้ ต้องรีบพาไปโรงพยาบาลทันที ไม่ควรรอเพราะยิ่งรักษาเร็วเท่าไหร่โอกาสฟื้นตัวก็จะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเราพูดถึงสาเหตุที่เกี่ยวกับหลอดเลือดไปแล้ว มาดูสาเหตุที่สามที่หลายคนอาจจะไม่คิดว่าอันตรายขนาดนี้ นั่นคือการล้มครับใช่แล้ว การล้มอาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ แต่สำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะหลังอายุ เจ็ดสิบห้า ปีการล้มครั้งหนึ่ง อาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ร้ายแรงมากได้ เพราะกระดูกของเรานั้นบางและเปราะมากขึ้น การล้มอาจจะทำให้กระดูกสะโพกหัก กระดูกขาหักหรือบาดเจ็บที่ศีรษะ และเมื่อต้องนอนพักฟื้นนานก็จะมีภาวะแทรกซ้อน ตามมาเช่นปอดอักเสบ หรือแผลกดทับ สาเหตุที่ผู้สูงอายุล้มบ่อยนั้นมีหลายอย่างครับ บางคนล้ม เพราะตาลายจากความดันต่ำเมื่อลุกขึ้น เร็วเกินไปบางคนล้ม เพราะมีอาการวิงเวียนจากยาที่กินบางคนล้ม เพราะกล้ามเนื้อขาอ่อนแรง หรือบางคนก็ล้ม เพราะสิ่งกีดขวางในบ้านเช่น พรมที่พับสายไฟที่วางอยู่กลางพื้น หรือแสงสว่างไม่เพียงพอสิ่งที่คุณทำได้เพื่อป้องกันการล้มนั้นมีหลายอย่างและไม่ยากเลยครับ เริ่มจากการดูแลบ้านให้ปลอดภัยเก็บของที่กีดขวางทางเดินให้หมดติดราวจับในห้องน้ำ และบริเวณบันไดใส่พื้นกันลื่นในห้องน้ำเพิ่มแสงสว่างในจุดที่มืด โดยเฉพาะทางเดินตอนกลางคืน และถ้าเดินไม่มั่นคงอย่าอายที่จะใช้ไม้เท้า หรือ walker ครับมันช่วยให้คุณมีความมั่นคง และลดโอกาสล้มได้มาก อีกเรื่องสำคัญคือการเลือกรองเท้า ต้องเป็นรองเท้าที่พื้นไม่ลื่นรัดส้นเท้า และมีขนาดพอดีอย่าใส่รองเท้าแตะหรือรองเท้าที่หลวมเกินไป การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาก็สำคัญมากครับ ลองทำท่ายืนแล้ว นั่งจากเก้าอี้ซ้ำๆวันละสิบครั้งเช้าเย็น หรือท่ายืนขาเดียว โดยจับราวเพื่อฝึกการทรงตัวการออกกำลังกายแบบนี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น และทรงตัวได้ดีขึ้น นอกจากนี้ถ้าคุณกินยาหลายชนิด ควรให้แพทย์ตรวจสอบว่ายาเหล่านั้น มีผลข้างเคียงทำให้เวียนหัวหรือไม่เพราะบางครั้งการปรับยาหรือเปลี่ยนยาก็ช่วยลดโอกาสล้มได้ และอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนมักลืมนั่นคือการตรวจสายตาและการได้ยินอย่างสม่ำเสมอ เพราะถ้าเรามองไม่เห็นชัดหรือได้ยินเสียงไม่ชัดเราก็อาจจะสะดุดหรือล้มได้ง่าย ควรไปตรวจสายตาและเปลี่ยนแว่นอย่างน้อยปีละครั้ง และถ้ามีปัญหาการได้ยิน ก็ควรใส่เครื่องช่วยฟัง มาถึงสาเหตุที่สี่ที่สำคัญมาก และพบได้บ่อย ในผู้สูงอายุนั่นคือโรคปอดอักเสบ และโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจครับ หลายคนอาจจะคิดว่าหวัดธรรมดาหรือไอไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่สำหรับผู้สูงอายุการติดเชื้อในปอดอาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ เพราะระบบภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอลงเมื่ออายุมากขึ้น และปอดของเราก็ทำงานได้ไม่ดีเท่าเดิม โรคปอดอักเสบมักเกิดจากเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสที่เข้าสู่ปอด โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว หรือช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงอาการที่ควรระวังคือไอมีเสมหะหายใจถี่หรือหายใจลำบากมีไข้สูงเหนื่อยง่าย และเบื่อนอนถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ ต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีอย่ารอให้อาการรุนแรงจนต้องเข้าโรงพยาบาล การป้องกันโรคปอดอักเสบทำได้หลายวิธีครับวิธีที่ดีที่สุดคือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคปอดอักเสบ ซึ่งแพทย์แนะนำให้ผู้สูงอายุฉีดอย่างน้อย สอง ชนิดคือวัคซีนนิวโมคอคคัล สิบสาม และ ยี่สิบสาม และอีกวัคซีนหนึ่งที่สำคัญมากคือวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ซึ่งควรฉีดทุกปีเพราะไข้หวัดใหญ่ อาจจะนำไปสู่ปอดอักเสบได้นอกจากนี้ถ้าคุณยังสูบบุหรี่อยู่การเลิกสูบบุหรี่ จะช่วยให้ปอดของคุณแข็งแรงขึ้น และลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้มาก อีกเรื่องสำคัญคือการดูแลสุขภาพช่องปากครับหลายคนไม่รู้ว่าแบคทีเรียในช่องปากสามารถเดินทางเข้าสู่ปอดได้ โดยเฉพาะตอนที่เรากลืนน้ำลายผิดรูหรือตอนที่เรานอนหลับ ดังนั้นการแปรงฟันให้สะอาดอย่างน้อยวันละสองครั้งใช้น้ำยาบ้วนปาก และไปพบทันตแพทย์ เป็นประจำจะช่วยลดเชื้อแบคทีเรียในปาก และลดโอกาสติดเชื้อในปอดได้ การรักษาความชื้นในร่างกายก็สำคัญไม่แพ้กันครับ เพราะเมื่อร่างกายขาดน้ำเยื่อเมือกในปอดจะแห้ง และทำหน้าที่กรองเชื้อโรคได้ไม่ดีดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว และถ้าอยู่ในห้องที่อากาศแห้งลองใช้เครื่องพ่นความชื้น หรือวางกระถางน้ำไว้ในห้องอีกอย่างที่สำคัญคือการหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด โดยเฉพาะในช่วงที่มีโรคระบาด เพราะเชื้อโรคติดต่อได้ง่ายในที่แออัดถ้าจำเป็นต้องไปควรสวมหน้ากากอนามัย และล้างมือบ่อยๆ มาถึงสาเหตุที่ห้าที่หลายคนอาจจะไม่คาดคิด นั่นคือโรคไตเรื้อรังครับไต เป็นอวัยวะที่สำคัญมาก ในร่างกายมันทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือดควบคุมความสมดุลของน้ำ และเกลือแร่ และสร้างฮอร์โมนที่สำคัญหลายชนิดแต่ปัญหาคือโรคไตมักจะไม่มีอาการในระยะแรกจนกว่าจะรุนแรงมากแล้ว หลายคนพบว่าไตทำงานผิดปกติเมื่อไปตรวจสุขภาพประจำปีหรือเมื่อมีอาการบวมเหนื่อยง่ายหรือปัสสาวะผิดปกติ สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไตมีหลายอย่างครับ แต่สาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุดคือเบาหวาน และความดันโลหิตสูงที่ควบคุมไม่ดีโรคทั้งสองนี้ทำให้หลอดเลือดเล็กๆในไตเสียหายจนไตกรองของเสียได้ไม่ดีนอกจากนี้การใช้ยาแก้ปวดบางชนิด เป็นประจำ โดยเฉพาะยากลุ่ม เอ็นเซด เช่นไอบูโปรเฟน หรือยาพาราเซตามอลถ้ากินมากเกินไปหรือกินติดต่อกันนานก็อาจจะทำลายไตได้ การป้องกันโรคไตเริ่มจากการควบคุมโรคประจำตัวให้ดีครับ ถ้าคุณเป็นเบาหวาน ต้องควบคุมน้ำตาล ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติตลอดเวลาถ้าคุณมีความดันสูง ต้องกินยาสม่ำเสมอ และตรวจวัดความดันเป็นประจำดื่มน้ำเปล่า ให้เพียงพอก็สำคัญมาก เพราะน้ำช่วยให้ไตกรองของเสียได้ดีขึ้น แต่ถ้าไตทำงานไม่ดีอยู่แล้ว อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ว่าควรดื่มน้ำมากน้อยแค่ไหน การลดเกลือและลดโปรตีนในอาหารก็มีความสำคัญครับ เกลือมากเกินไปจะทำให้ไตทำงานหนักขึ้น และโปรตีนมากเกินไปโดยเฉพาะจากเนื้อสัตว์ก็จะสร้างของเสียที่ไต ต้องกรองออกลองลดการกินเนื้อสัตว์ลงเพิ่มผักและผลไม้ขึ้น แต่ระวังผลไม้บางชนิดที่มีโพแทสเซียมสูงเช่นกล้วยส้มและทุเรียนถ้าไตทำงานไม่ดีอีกเรื่องที่ต้องระวังคือยาและสมุนไพรบางชนิด อาจจะทำลายไตได้ โดยเฉพาะสมุนไพรที่ไม่ทราบแหล่งที่มาหรือยาจีนบางชนิด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนกินยาหรือสมุนไพรทุกครั้ง การตรวจไตเป็นประจำก็สำคัญมากครับ โดยเฉพาะถ้าคุณมีปัจจัยเสี่ยงเช่น เป็นเบาหวานมีความดันสูง หรือมีประวัติโรคไตในครอบครัวควรตรวจปัสสาวะและเลือดเพื่อดูการทำงานของไตอย่างน้อยปีละครั้งการตรวจง่ายๆ และไม่แพง แต่สามารถช่วยพบปัญหาได้ตั้งแต่ระยะแรกที่ยังรักษาได้ และสุดท้ายคือสาเหตุที่ หก ที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าพูดถึงยากนั่นคือโรคมะเร็งครับ มะเร็งเป็นโรคที่เซลล์ในร่างกายเติบโตผิดปกติ และแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆ ความจริง ก็คือเมื่อเราอายุมากขึ้นโอกาสเป็นมะเร็งก็สูงขึ้นด้วย เพราะเซลล์ของเรานั้นแบ่งตัวมานับล้านครั้งและบางครั้งก็เกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้นอกจากนี้ระบบภูมิคุ้มกันของเราที่อ่อนแอลงก็ทำให้ควบคุมเซลล์ผิดปกติได้ยากขึ้น แต่สิ่งที่น่าดีใจคือเรายังสามารถลดความเสี่ยงได้มาก ด้วยการดูแลตัวเองที่ถูกต้อง การป้องกันมะเร็งนั้น เริ่มจากการเลือกกินอาหารที่ดีครับ อาหารที่ดีต่อสุขภาพคืออาหารที่มีผักและผลไม้สด โดยเฉพาะผักใบเขียวเข้มผักตระกูลกะหล่ำเช่นบรอกโคลีกะหล่ำปลีและผลไม้สีเข้มเข้มเช่นมะเขือเทศมะม่วง และแครอทที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์ลดการกินเนื้อแดง และเนื้อสัตว์แปรรูปเช่นหมูยอแฮมเบคอนไส้กรอกเพราะสารในเนื้อแปรรูป เหล่านี้อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งลำไส้ได้หลีกเลี่ยงอาหาร ย่างอาหารรมควันและอาหารที่มีสารกันบูดหรือสีสังเคราะห์มากเกินไป การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็ช่วยลดความเสี่ยงต่อมะเร็งได้หลายชนิดครับ โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้มะเร็งเต้านม และมะเร็งมดลูก การออกกำลังกายช่วยควบคุมน้ำหนักกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้น การรักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานก็สำคัญ เพราะความอ้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งหลายชนิด การเลิกสูบบุหรี่ และเลิกดื่ม แอลกอฮอล์หรือลดการดื่มให้น้อยที่สุดก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้มากทีเดียว อีกเรื่องที่สำคัญมากคือการตรวจคัดกรองมะเร็งตามช่วงอายุครับสำหรับผู้หญิงควรตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ด้วยการตรวจแพปสเมียร์และตรวจเต้านมเอง และมะเร็งลำไส้ใหญ่ ด้วยการส่องกล้องสำหรับผู้ชายควรตรวจมะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งลำไส้ใหญ่ การตรวจคัดกรองช่วยให้เราพบมะเร็งได้ตั้งแต่ระยะแรกที่ยังรักษาหายได้ การหลีกเลี่ยงสารก่อมะเร็งในชีวิตประจำวันก็มีความสำคัญครับ เช่น สารเคมีในน้ำยาทำความสะอาดบางชนิดควันจากการเผาขยะหรือละอองฝุ่น จากการก่อสร้าง ถ้าต้องสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ควรสวมหน้ากากหรือถุงมือป้องกันอีกเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่รู้คือการโดนแสงแดดมากเกินไปก็เพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งผิวหนัง ดังนั้นถ้าออกแดดควรใส่หมวกสวมเสื้อแขนยาวและใช้ครีมกันแดด เมื่อเราพูดถึงทั้งหกสาเหตุหลักที่เป็นภัยต่อผู้สูงอายุไปแล้ว คุณอาจจะสังเกตได้ว่ามีหลายเรื่องที่เหมือนกันหรือทับซ้อนกันนั่นก็คือการดูแลสุขภาพโดยรวมอย่างสม่ำเสมอครับ สิ่งที่คุณทำเพื่อป้องกันโรคหัวใจ ก็จะช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ด้วยสิ่งที่คุณทำเพื่อป้องกันโรคไต ก็จะช่วยป้องกันโรคหัวใจด้วยเช่นกัน ผมอยากจะเน้นย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากได้ครับ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียวลองเริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดก่อน เช่นเพิ่มการดื่มน้ำมากขึ้นลดเกลือในอาหารหรือเดินเล่นสักวันละ สิบห้า นาทีแล้ว ค่อยๆเพิ่มเติมนิสัยดีๆไปเรื่อยๆ สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากให้คุณจำไว้คือการไปพบแพทย์ เป็นประจำนั้นสำคัญมากครับ อย่ารอจนกว่าจะรู้สึกไม่สบาย หรือมีอาการการตรวจสุขภาพประจำปีจะช่วยให้คุณ และแพทย์สามารถพบปัญหาได้ตั้งแต่ระยะแรก ตรวจเลือดตรวจปัสสาวะวัดความดันชั่งน้ำหนัก และคุยกับแพทย์เกี่ยวกับอาการหรือความกังวลใดๆที่คุณมีถ้ามีโรคประจำตัวต้องกินยาสม่ำเสมอตาม ที่แพทย์สั่งและไม่ควรหยุดยาเองหรือเปลี่ยนยาเอง การมีเครือข่ายทางสังคมที่ดีก็มีความสำคัญต่อสุขภาพมากครับ การมีเพื่อนครอบครัวหรือคนที่คุยด้วยได้จะช่วยลดความเครียด และทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นความเหงา และการอยู่คนเดียวเป็นเวลานานอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจลองหาเวลาพบปะเพื่อนฝูงเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน หรือทำงานอาสาสิ่งเหล่านี้จะทำให้ชีวิตมีความหมายและมีเป้าหมาย อีกสิ่งหนึ่งที่มักถูกมองข้ามคือการดูแลสุขภาพจิตครับภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวลพบได้บ่อยในผู้สูงอายุแต่มักไม่ได้รับการรักษาหลายคนคิดว่าการรู้สึกเศร้าหรือไม่มีความสุขเป็นเรื่องปกติของการแก่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับถ้าคุณรู้สึกเศร้าเป็นเวลานานไม่อยากทำอะไรนอนไม่หลับหรือไม่อยากออกจากบ้านควรบอกแพทย์หรือคนใกล้ชิดการพูดคุยกับนักจิตวิทยาหรือการรับยาอาจจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้มาก ผมอยากให้คุณคิดว่าการดูแลสุขภาพเป็นเหมือนการลงทุนระยะยาวครับทุกสิ่งที่คุณทำวันนี้จะสะสม และส่งผลในอนาคตการกินอาหารดีมื้อหนึ่งอาจจะดูเหมือนไม่สำคัญแต่เมื่อทำสม่ำเสมอทุกวันมันจะสร้างความแตกต่างอย่างมากการเดินสักสิบนาทีวันนี้อาจจะดูเหมือนไม่พอ แต่เมื่อทำทุกวันมันจะช่วยให้หัวใจและปอดแข็งแรงขึ้นกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นและทรงตัวได้ดีขึ้น ผมอยากให้คุณจดจำสิ่งนี้ไว้นะครับว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขสิ่งที่สำคัญกว่าคือคุณภาพชีวิตของคุณมีคนมากมายที่อายุเกิน แปดสิบ ปีแต่ยังมีสุขภาพดีแข็งแรงและมีความสุขกับชีวิตเพราะพวกเขาดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอและคุณก็ทำได้เช่นกันไม่สายเกินไปเลยที่จะเริ่มดูแลสุขภาพแม้ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม อย่าลืมว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ในการดูแลสุขภาพนะครับ มีครอบครัวเพื่อนแพทย์พยาบาล และคนอื่นๆ ที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือหรือปรึกษาบางครั้งแค่การมีคนรับฟังคนให้กำลังใจ ก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น และมีกำลังใจที่จะดูแลตัวเองต่อไปได้ ก่อนที่เราจะจบวิดีโอนี้ผมอยากให้คุณลองนึกดูว่า มีอะไรบ้างที่คุณสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้บางทีอาจจะเป็นการเพิ่มผักในมื้ออาหารบางทีอาจจะเป็นการนัดหมายไปตรวจสุขภาพที่ค้างมานาน หรือบางทีอาจจะเป็นการโทรหาเพื่อนเก่า ที่ไม่ได้คุยกันนานเพื่อนัดกินข้าวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอะไรสิ่งเล็กๆที่คุณเริ่มทำวันนี้จะสร้างความแตกต่างในอนาคต ผมหวังว่าสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณนะครับ และถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ให้กับเราด้วยมันจะช่วยให้คนอื่นๆ ได้เห็นวิดีโอนี้ และได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์เช่นกัน และถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเราด้วยนะครับ เพราะเรามีเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและการดูแลตัวเองสำหรับผู้สูงอายุอีกมากมาย อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณรักและห่วงใยด้วยนะครับ เพราะการดูแลสุขภาพไม่ใช่แค่เรื่องของตัวคุณเองแต่เป็นเรื่องของคนรอบข้าง ด้วยเมื่อเราแข็งแรงเรามีความสุขครอบครัวเราก็มีความสุขตามไปด้วย และถ้าคุณมีประสบการณ์หรือเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพอย่าลืมแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เพราะการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์จะช่วยให้ทุกคนได้ เรียนรู้และนำไปใช้ได้ สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดไปนะครับจำไว้เสมอว่าการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุแต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราดูแลตัวเอง และทัศนคติที่เรามีต่อชีวิตขอให้คุณภูมิใจในทุกวันที่ผ่านไปและมองไปข้างหน้าด้วยความหวัง และความมั่นใจขอให้คุณสนุกกับทุกช่วง เวลาของชีวิตและขอให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความอบอุ่นแล้วเจอกันใหม่ ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ